เอ้ยตัวเล่นแบก
ตี
เฮ้ยตีดิตีดิตีดิ
ตีเลยตีตีตัวอะไรอ่ะพี่ฟองตัวปลอมพี่ฟองตัวปลอมพี่ฟองตัวปลอม
แล้วตัวจริงเงียบเลยนะ
เอาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
หลังมาหลังมา
หลังมา
หลังมา
ตี
ไม่ผม
ตี ตีตี ตีตาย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  เหยียบกับ
ไอบายพี่ไอโบไอเบ ไอบายพี่ไอโบไอเบโบไอบายพี่ไอโบไอเบ
ไม่ปืนไม่เอาแล้วใช่ป่ะ
ไม่เอาละ
อ่านว่าอะไรอ่ะ
เสียวที่ตูด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรใครมีไอพ่นอ่ะ
เฮ้ย
เราจะไอพ่นไว้คนคนของนะ
มันเล่นได้ไงอ่ะ
ไประวังระเบิดระวังระเบิดไอ้
เป็นใช่ไหม ไอ้เหี้ยระเบิดตายหมดไอ้เหี้ย โอ้โห
ใครว่าเล่นนะ
ระวังมันระเบิดนะมันมันน่าจะระเบิดได้ระวังนะ
ต้องระวังฟังเสียงมันใช่ป่ะตึ๊ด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 
เฮ้ยพี่ทำไมหนูตัวแดงอ่ะ
หนูโดนไอพ่นลุงหรือเปล่าไหนหนูขี่ได้ไหมแต่ต้องไม่ขี่ข้างนอก
ยาอะไรนะพี่ไปซื้ออะไรเพิ่มไหม
ไปเลยไม่ได้ซื้ออะไรแล้ว
โอ้เอาสิ่งของสิ่งนี้ไปไกลๆมือฟองหิวได้ไหมฮะ
เออบาย
อุปกรณ์แห่งความหายนะนะเนี่ย
ใครนอนพอดีนะ
ย่าย่าแล้วให้ฟังหน่อยให้ฟังย่า ย่า ย่าย่า ย่า
ไปฮะพร้อมฮะ
นะฮะ
let's go เออเลย
เราต้องหาให้ได้ห้าร้อยยี่สิบสี่เหรียญนะครับวันนี้นะดีดิวดิวดิวดิดิ
ไปช่วยกัน
ด่านนี้มีอะไรไหมมีพายุอะไรไหม
quest มี ไม่มีเลยครับผมปกติ
โกโกโก้ พี่ฟองทำไมมีคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วไม่บินไปอ่ะ
Last A X L E
นั่นดิ
Mark Assignment
แคปสแคป
พี่ก็มีคอปเตอร์ไม้ไผ่เหรอ่ะ
นี่ไม่มี
ขาบอย่างนั้นเลย
ใครมีคอปเตอร์ไม้ไผ่อ่ะ
โอ้ไงมีคอปเตอร์ไม้ไผ่
หนูเกลียดการกระโดดตรงนี้จังเลยอ่ะ
เราไม่โดดก็ได้นะเราไปทางซ้ายอ่ะ มันจะไปทางที่พี่บอกว่าให้หนูไปอ่ะ
อันที่พี่ตายอ่ะเหรอ
ใช่
อ่าสวยครับ ก็เอาที่ตีมาปะ
เอามา โอ้โหมัน
โอ้โห เห็นเห็นเห็น
มัน
โอ้โห
ประตูไหม
โอเค
เห็นประตูไหมไม่ได้นะ
อย่าเข้าผิดนะอย่าเข้าผิดนะ
เฮ้ยแมงมุม
เฮ้ยแมงมุม
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เราต้องตีอ่ะ เอาไงดีอ่ะ
ถ้าแมงแมงมุมเนี่ยล่อมาตีเนี้ยคนหนึ่งได้นะยืนยืนอยู่บนเนี้ยมันจะตีมันจะทำอะไรเราไม่ได้แมงมุม
มาก็รอดดิ
โอเคไปไปกันเถอะ
แต่ผมตีให้ได้งั้นอ่ะ
เราลงข้างล่างแล้วกัน
อันนี้ล็อกว่ะอันนี้ล็อกอันนี้ล็อกทำมุมทำมุม
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
แมงมุมอยู่ขวานะกระกระโดดไปขวามือเลย
เร็ว
นั่นไงโดดบันไดนะ
น่ะมัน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 ยังเยอะยังเยอะอยู่อ่ะยังเยอะอยู่
มันจะน่ากลัวตอนโดดกลับเนี่ยเลย อ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่ฟองเราไปเข้าอีกทางดีกว่าปะ ให้มาร์ค
ใช่หนูคิดเห็นด้วย
ให้มาร์คมันสู้ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูคิดเห็นด้วย
ขึ้นทางนี้ได้ไหมขึ้นกลับขึ้น กลับขึ้น เออ เราอย่าไปยุ่งกับมันเลย
พี่เอาของไปเลยป่ะ
ฮะไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาเก็บออกเองหนูมีมีพลั่วไหม
มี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 
เราอย่าไปกลัวเว้ยเรามีพลั่วในมือตัวอะไรก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้
ยกเว้นเรากันเอง
ใช่ทำไมเสียงกล้องอะ
นั่นดีทำไมเสียงกล้องอ่ะ
เฮ้ยมีคนเอาของมากองไว้แล้วลุงไข่เปล่า แล้วลงไปไงวะเนี่ย
พี่เราทางนี้
แต่เที่ยงแล้วถ้าเรายิ่งอยู่นานก็ยิ่งมีตัวอะไรก็ไม่รู้ออกมา ขึ้นกัน เออมึงมีของชิ้นเดียวเองเหรอ เอ๊ะ ลุง ลุง ทางนี้ลุงน่าจะมานะ
ตายแล้วเปล่า
อย่าพูดเป็นลางดิ ยัย โอ้โหสองฝั่งเลย วิ่งงิ้วไปเลยนะ
ไปไหนอะพี่
วิ่งมาเลยวิ่งแบบอย่าหยุด โหตรงนี้ก็มี วิ่งมา วิ่งมามันมีป้อมปืนวิ่งมาอย่าเดินวิ่ง ลุง
พี่ กลัว
กลัวไหลอยู่กับพี่ไม่ต้องห่วง
โอ้นั่นไงสองคนนั้นมา
อันนั้นไงเนี่ยเจอเพื่อนแล้วพี่ฟอง
มีของไหมฝั่งนู้นเอาพวกไป
ไม่มีแต่ลุงหายไป
พี่ฟองมาดูนี่นี่พี่ฟองมาดูนี่
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
<laughs> อะไรที่ลุงชวนไปดูไม่เคยดีทุกอย่างอ๋อ ใครใหญ่มาร์กแน่ๆเลย นั่นคือมาร์คพี่ฟอง
ใครอ่ะ
แขน
นัก
แขนอะไรป่ะพี่ฟองแขนอะไรป่ะอ่ะแขนอะไรป่ะ
นัก นักสู้
แขนอะไรไหมเนี่ยไอ้มาร์คเนี่ยนะ
เนี่ย
ไม่เอา
ไอ้มาร์คอะ มีอะไรอยากจะบอกมาร์คไหม
ไปทางออกอยู่นะไปทางออกดีกว่า
ทางนี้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 ตามมาตามมานี่นี่
ของเต็มยังอ่ะ
ใกล้เลย
อุ้ย
ของ
อุ้ย
จะต้อง
เต็ม
เราเขียนได้ด้วย
กระโดด จะต้องโดดข้ามนะ
เอาจะออกแล้วเหรอ
ของเต็มแล้วเอาของส่ง
นี่ กระโดดกระโดดไปแต่ไม่ใช่ประตูเนี่ยนะโดดไปก่อนโดดไปก่อน
ตกไม่ได้ไม่สามา
อ๋อ
พี่ฟองเรากลับทางเดิมแล้วกันน่ะ
ประตูนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ประตูขวา
แต่เราจะต้องกลับกันสองคนนะ เลือกเอาว่าจะกลับไปในนั้นหรือว่าจะกระโดดแล้วออกไปเลย
หนูกระโดดดีกว่า
ของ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 มันเต็มอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าโดนทีละคนนะ
เอาแบ่งแบ่ง แบ่ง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 มาให้
ดูแล้วจำแล้วแล้วนำไปใช้
แบ่งแบ่งให้ผมมาก็ได้เออ รอรอรอ
easy อันเนี้ย easy นะออกไปให้
อ่าเห็นยัง เออยัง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  เขาจะกรีดทำไมเนี่ย
ลุ้นเนี่ยลุ้นลุ้น
เออ หูจะแตก อะเราเดินเหมือนเราเดินวนน่ะพี่ฟอง
อ้าว
<laughs>
เพื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ย
ฝั่งนู้นมีของนะ
จริงเหรอ
ลุงไข่เอาไปวางไว้
ใช่
อยู่ข้างหน้าอยู่
ให้ไง
อยู่ข้างหน้าเหรอ
แต่พี่ฝากไปเอาหน่อยได้ไหม
ใช่
นั้นนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อน
เออเดี๋ยวพี่ไปรอที่ยานนะ
พี่พี่พี่ไม่เอา
<laughs>
เจอกัน
พี่พี่หนู พี่หนูติด
เอ้า มันไปไหนแล้วอ่ะ เอาลุง
คนเอาของไปหมดแล้วนี่หว่า
เอามันไปไหนแล้วอ่ะ ฟองอ่ะ เอาเห็น
ยานไปแล้วเปล่า
เห็นฟองวิ่งมาทางเนี้ย เอาฟองวิ่งมาทางเนี้ยอุตส่าห์ว่าจะตามติดชีวิตเขาซะหน่อย ฟอง เอาพี่ฟองอยู่ไหนวะ ใครน่ะ ขโมยใครน่ะ อะไร
พี่ หนูลงยังไงอะ
อ๋อยังลงมาไม่ได้ อุตส่าห์ไปรอฝั่งนู้น
มันไม่มีของแล้ว
อ๋อเหรอ ไปกลับกลับยานเรา หมาน่าจะมาแล้วนะระวังหมานะ
ทุ่มครึ่งแล้วทุ่มครึ่งแล้ว
สองคนนั้นเขาไปไหนกันวะนะ
หลงทางพี่ว่า
ออกมาแล้วไง
เราซื้อ เราซื้อวอกกี้ทอกกี้ปะ
เออ
บอกว่าให้ไปทางโนเดินไปเดี๋ยวไปรอพี่ก็ไปรอตั้งนานก็ไม่มา
อ้าวของมันหมดแล้วอ่ะ
ชาร์จแบตชาร์จแบต
มีใครตายป่ะ ไม่มีรอดรอดรอดหมดรอดหมด
มีมาร์ค
รอเนี่ย อันนี้
อ๋อไอตัวที่ตีเมื่อกี้นะ
ใครตีใครตี
ลูกไข่
ฟองค่า
ไม่
เดี๋ยวนะทำไมได้ของกันมาสองร้อยวะฮัลโหล
ผมยังตาม
ว่าแต่เหมือนเหมือนเราไปเดินเล่นกันน่ะ ผมก็มองเหมือนไปเดินวนกันน่ะเดินเล่น
ซื้อวอกกี้กัน แล้วก็แยกกลุ่มก็จะได้คุยกัน
คือว่าหนูรออยู่ในยานได้ไหม
ทำไมอ่ะ
<laughs> เริ่มเบื่อ
มันมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งเป็นผีนะมันจะมีผีที่ชอบหลอกคนที่อยู่บนยานนะ
ไปครับผมไปครับผม
หนูปิดประตูได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
มันผีผีมันทะลุประตู
ไปดีกว่า
แต่หนูหนูไม่อยู่หนูไม่โดนหลอกหรอก
โอเคแล้วแต่หนูนะ <laughs> ลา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 
สเคปสเคป
ผมทำอะไรเนี่ยมันบอกว่าให้คิวอะไรเนี่ย
คิวปีเตอร์นะครับผมคิวปีเตอร์
Centipede Centipede ตัวอะไรอ่ะ Centipede คือตัวอะไรอ่ะ
จี พี อาร์
ตัวเดียวพี่ฟอร์มวะเนี่ย
<laughs>
ตัวอะไรวะ
Centipede มันคือตัวอะไรอ่ะ Centipede
ตัวเหี้ยเหรอวะ
น่าจะตะขาบ
ก็ก็ C E N นะเซน Centipede อ่ะ P D
อ่าอ่าตะขาบตะขาบเอ้ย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 เดี๋ยว
ตัวซีปะ
จำจำประตูกันด้วยนะ
ตัวไหนวะ
เนี่ยพี่ดูความแตกต่างนี้มันแตกต่างกันยังไงสองอัน
เออมันก็เหมือนกันปะ
เออมันก็เหมือน
มันเหมือนเป๊ะ
มันเป๊ะเลยเนี่ย
แค่ต้องตีเช็คเลย
ถ้าเปิด นั่นไงมีไฟ
มันเป๊ะเลย
ไม่ใช่
สีขาวอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่ให้จังหวะวิ่งมารีบๆคือแบบ
ไม่ได้
วับ
<laughs> สรุปอันไหนอันถูกอะ
อันนี้ล็อกไอ้ล็อกมันมันล็อกกับมีแฮร์กุญแจปะ
ไม่มีต้องไปอีกทางหนึ่งนะเนี่ย
อ่างั้นต้องไปทางนึงนะ
อันไหนเนี่ยอันไหนเนี่ย
อันนี้
เอาเลยครับผม
ปล่อยต้องปล่อยให้พี่ฟองเจอซาดาโกะสักรอบหนึ่งจะได้แบบไม่อยากอยู่ยานเลย
ถ้าโกรธส่วนมากมันจะอยู่จะสามดาวสุดท้ายอ่ะ อันแรกๆไม่ค่อย
เดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บยานกันนะ
ไอ้ครอ Centipede มันอยู่ไหน
เอ็ม
เหมือนด้านซ้ายไปนะ
นะครับ เอาตัน
โอวัน
เอา
ไปได้แค่ตรงกลาง
ผมหา Centipede อยู่
เซนทีนีนี่
อ้าวต้องลงด้วย
เอา
ตัวเซนตินีนี่
หาไม้ตีไข่ด้วยนะ หาไม้ตีไข่ผมด้วย มองเพดานไว้ตัวเซนติพีดี้เนี่ย ไอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เซนตินีนี่
เล็กเล็กเล็ก
ไหนไหน
เออ
ตีมัน เตะโดนเตะโดนเตะโดน
มันจะหนีไปไหน
อ่
เออได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอาทำไม
า
ได้ไหม
quest ไม่ผ่านอ่ะ
แสดงว่าไม่ใช่ตัวนี้ยังมีอีกยังมี
ฆ่า กูฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วนะกูฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้
ของ drop หรือเปล่าถ้าไม่ drop ก็ไม่ใช่แต่ว่ามี
อะ
ไม่น่าตอบไม่ใช่
มันต้องของ drop เหรอ แต่มันคือตัวอะไรอ่ะ
เซนติตินี่ มันคือเซนติตินี่
แล้วเซนติพีดี้นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ขาบตะขาบ
ขาบไง
ก็เมื่อกี้ไงตีตายไปแล้วไม่เห็นไม่เห็นผ่านเลย
มันไม่ใช่ตัวนั้นไงต้องหาอีก
มันมีหลายตัว
ป้อมปืนนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เออป้อมปืนว่ะ
เอาพี่เจไปไหนเนี่ย
อันนี้ตัน ลูก
ทุกคนพี่เจอะ
ไอ้นี่ไงเซนติไอ้เซนติตินี่เซนติตินี่
ไหนไหน
มามา เป็น ซีพีดีดี
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นมันจะฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงบันไดมันขึ้นบันไดไปเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยทำไมเสียงมันไม่ไม่ไม่
เอาหายไปไหนแล้ววะ ไอเซนติตินี่
เสียงอะไรเดินหนักๆไปอ่ะ
อันนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เซนติตินี่เดี๋ยวเดี๋ยวตีนะตีนะตีนะ โอ้ย
แหลมลบ
โอเคสวยมาก
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นไม่เห็นมีของเลย
แต่ยังไม่ใช่ตัวนี้แสดงว่ามี
โอ้เดี๋ยวมึงมีกี่ มึงมีกี่ตัวเนี่ยฮัลโหล
มีเยอะจังวะ
<laughs>
อุ้ยแดงแล้วอ่ะ
มันเรียนเสียงพี่เจอ่ะพี่เจไปไหนเนี่ย
เจน่าจะเอาของกลับยานไหม เจเดี๋ยวนี้เขาเป็นโอเปอเรเตอร์ นี่ไง ฮะอย่างไรวะ
มีใครพูดเปล่า
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหนี่ไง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 
<laughs>
แม่งเอ้ยอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์เลยป้อม
ไอเซนติตินี่มันไม่เจอเลย มันไม่เจอตัวที่ใช่เลย
มันมีตั้งหลายตัว
หายตัวไข่ไม่เจอ
ตีไปทั้งสามตัวแล้วดิ
ข้างหน้ามีของเฮ้ยของกูปะวะของกูของกูเฮ้ยไอ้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 ตัวน้อง
แมงมุมแมงมุม
เฮ้ยตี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 เอ้ยไอ้
ตาย ผมลากให้ผมลากให้ตีเลยตีเลยตีเลย
เออ
โอ้ย
โอ้ย
ตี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 ตัวตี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 
ปีเตอร์ปีเตอร์
มีมีของวะเอาไม่ใช่ตัวนี้โอ้โหเอ้ย
ไม่มีไม่มี
แล้วสรุปไอ้เซนติปิดี้นี่
เชี่ย
มึงมีมึงมีเยอะจัง
มันไหน
อาขาดนี่แหละแต่เรายังไม่เจอตัวที่ใช่
ป้อมปืนอยู่ซ้ายมือระวัง
ข้างบนมีทางด้วยนะเดี๋ยวผมไปดูข้างบนก่อน
โอ้เอาปืน
โอ้
ยิงใครวะน่ะ
ตรงนี้ทางออกบอกว่าวะเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีไอ้มุมนะ
ข้างบนไปได้ แต่ผมดู
แมงมุมห้อง
ด้านซ้ายมีไอ้มุม
ข้างบนให้
เซิร์ฟเวอร์
อาจจะมาบรรจบกันเอาอุ้ยล็อกว่ะ อ๋ออันนี้
มิว เฮ้ยไอ้ยักษ์
เฮ้ยเสียงเสียงตัวใหญ่
ไอ้ยักษ์หลังลุงไอ้ยักษ์หลังลุง
มันมามันมา
ไอ้เหี้ยตันพี่แหลม
แดงแล้ว กูแดงแล้วต้องตีกันอ่ะ
ต้องไปหวดด้านหน้าไอ้หมาอยู่ไหนวะ
มาแล้วนะมาแล้วตัว
มาเร็ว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 
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้ตาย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 
เออ
แป๊บนึงขาหักขาหัก
ลุมลุม ไอ้สลามมา
ออกออกออกไหมอะออกไหมอะ
ไอ้มีปีเตอร์มีปีเตอร์
กูกลับแล้ว
ตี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 
ขาหักขาหัก
ไอ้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 ดอกเจ็ดดอก
โอ้ยเฮีย เซ็ตยอเซ็ตยอเซ็ตยอ
ไอ้ห่ากูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแตกสามแตกสามแตก
เอ้าไอ้เหี้ยเอาไปเซ็ตหย่อมันมันมันแดกอย่างนี้เลยอ่ะจ้องไปแล้วมันก็ไม่หักไม่กลัวแล้ว
ไอ้เชี่ยแล้วกูเด้ง
จ้องนานเกิน แบบ
โอ้โห
อีสานอีสานอีสานเดี๋ยวกูตายเพราะสลาม
โอ้โหพี่แหลมตีหัวตาย แม่งเกิน
จะทำเนี่ยกูจำทางจำทางกลับได้ ชิบหายแล้ว
โดนตีตาย
แล้วเรายังเหลือหนึ่งโอเปอเรเตอร์ อยู่ที่ว่ามันจะขี้เสร็จตอนไหน
ชิบแล้วครับผม
มันมันอยู่มันอยู่บนยาน นี่เปิดวิทยุด้วยเป็นไงล่ะ
เออรู้งานจัดโอเปอเรเตอร์
โอเปอเรเตอร์สองคนเหรอ เป็นไง
ว่าตายตารางแน่เลย
เฉย ตายแน่ๆเลยถ้าโดดไปเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเขาตายหมดหรือยังวะ
<laughs> นี่แหละมันโคตรหลอนเลยเวลาแบบตายแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนตายหมดยังวะ เพื่อนยังอยู่วะวะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวละ เจอเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบไปเอาของกัน
เรียกเรื่องของ
วิ
ตกใจ
มีไปทั้งสามตัวแล้วนี่
กระโดดผ่านไปเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ที่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ลุง
ปิดประตูได้ไหม
อันนั้นไม่ใช่ลุงไก่
เฮ้ยเหี้ยพ่อ
<laughs> ชอบเวลาแบบ
ไอ้เหี้ยตัวล็อกเรียนมาแล้วอ่ะ
ชอบ ชอบเวลาแบบมอน
ตรงนี้มันมุดได้แล้วเหรอ
มอนมาเรียนเสียงพี่ฟองอะ <laughs> เสียงโคตรแบ๊ว
ได้แล้วกูก็ไอ้เหี้ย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  เห็นแล้วแล้วทางออกทางไหนวะเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไป ข้างบน
มาจากทางไหนลืมหมดแล้วทาง
เอ๊ะตรงนี้มันตันใช่ไหม
ใช่เปล่าวะ
เออเชียตันแม่งเออชิบหายแล้ว
ขึ้นทาง มันมีอีกขึ้นเนี่ย มีอีกขึ้นหนึ่งอ่ะ
ทางไหนวะ
อันนี้ก็ยังใบพัด ยังไม่หยุดนิ่ง
เฮ้ย
เชีย
ไอ้เหี้ยยานจะ
กำลังจะออก
แล้วเรายานจะออกเลยแล้วประเด็น
ออก
โอลีชีต
พี่แหลมยังไม่รู้ว่ามีคนอยู่บนยาน
โอ้โหป้อมปืนเว้ย
ป้อมปืนไม่เห็นแล้วนะ
เข้ามาจากตรงนี้นี่หว่า
ขึ้นเมื่อกี้ทางขึ้นเมื่อกี้
เราจะกลายเป็นบุคคลสูญหาย
เจอแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ทันอยู่ดี
กูเจอถ้ากูเจอ
แต่จะทันไหมเนี่ย
หรือเปล่า
ทันโอ้ยห้าทุ่มแล้วจะมาหายแล้ว
ทันทัน ทันดิทันดิ
หรือเปล่า แต่ถ้าถือของหนักอย่างนี้ไม่น่าทัน มีหนอนด้วย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไม่ทัน
หนอนตามตูดหนอนตามตูด
อย่างน้อยได้ของเพชร
ไม่มีแค่นอนไม่มีแค่นอนพี่จีวับ
เยี่ยข้างหน้าหมา
ไม่นอนนะ
จีวับ
ปั๊บ
วับวับ
เยี่ยมร้อย
ตายดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างงี้ ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> แล้วรอตายด้วยนะ
เออทั้งหมาทั้งหนอน
เออโอ้ตีเส้นยอตุยแล้วแม่งเต็มตุยหมดเลย
แล้วก็ ถ้าเกิดเมื่อกี้เราเจอไอ้ตัวที่เป็นตัวที่มันยืนจ้องเราตรงนี้ห้ามออกไปใช่ปะ
ตัวไหน
มันเหมือนผีอ่ะ
มันเป็นยังไงเป็นเด็กเหรอ
เป็นตัวผู้หญิงเหรอ
สวัสดีครับ
เป็นตัวเด็กตัวผู้
เป็นเหมือนหัว
อ๋อ
หญิงเปล่า
กะโหลกชุดสีแดงไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อไอตัวลอก เรียน
ถ้าใจ
มีคนตุย
ไง
ตัว
ครับผม
ตัวเรียนแบบ mimic น่าจะ mimic แปลงร่างเป็นเพื่อน
ไอไอลอกเรียนแบบอะไอตัวลอกเรียนแบบพวกเราอะ
น่าจะเหลือคนเดียว
อืมใครตุยอ่ะ
ไอตัวไหน ไอตัวหน้ากากอะล่ะ
อ๋อไอตัวไอตัวเออตัวเล่นแบบใช่
แล้ว เออใช่ใช่ตัวหน้ากากอ่ะ แล้วไม่กล้าเดินออกไปเลย
ไปเรียนแบบใครอ่ะ
ของเราหมดเลยเนี่ย
ไม่มีของเลยมีคนหนึ่งที่เขามีของอยู่
มันเรียนแบบเพื่อนเรา
บิ๊กโบ
เธอนำเลย
และไอ้บิ๊กโบนี่คือแบบนานๆจะเจอที่
เดี๋ยวพี่ตีให้หนูส่องไฟ ไปโอ้ ลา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  อ้าว ทางนี้ ไหนบอกคนนำวะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยด่านแรกไม่ไม่ค่อยมีตัวอะไรน่ากลัว ใช่ไหมไม่ฟอง
ฮะ
ไม่ค่อยมีตัวอะไรน่ากลัวใช่ไหมเกมเนี้ย
โอ้โห ตั้งแต่บอกว่าไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้พี่เจซื้อให้แล้วเดี๋ยวท่านชีต
กลัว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 
เดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเอง
ต้องมีคน ต้องมีคนส่องไฟให้ผมมองไม่เห็น มองไม่เห็นมันอ่ะ
อยู่หน้ากูเลย
เฮ้ยข้างหน้าเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยขวา
ตีตี ตี อย่าขวางอย่าขวาง
นี่ ตรงนี้นะอีกนึง
เออเข้ามาถูกเวลาพอดีเลย
สวย
<laughs>
นำหน่อยฮะใครมีไฟฮะ
นี่ quest quest ก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะเนี่ย
ตาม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 ไม่ต้องมาตามตาม
ระเบิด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 
พี่ฟองอย่าไปเหยียบนะระเบิดอ่ะ
อันนี้ก็ตันนี้ก็ตัน
มันจะดังต๊อด
เชี่ยแล้วไปไหนได้เนี่ย
เอาตังหมดเลยอ่ะ
ต๊อด
น่าจะต้องทางขวา
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ผมข้ามจ้า
กระโดด
หลบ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 นะหลบหลบหลบจากฝั่งนี้
กระโดดอีกแล้วไม่โดดได้ไหม โอ้โห
ทีละคน
เชิญครับผม
มันจะมีคนสูญหายแน่ๆเลย
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
เอ
พี่ฟองจะตก
ไปเลย
เออ
แต่มันไม่มีทางไปแล้วนะมันตันแล้วอ่ะ
อ้าวต้องโดดกลับใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทำไมไม่มาเช็คก่อน โอ้โหต้องโดดกลับอีก
Let's go
เออ
เออซอ
อ่ามา
อาซอ
โดด
อาซอ
อุ้ยอุ้ยเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึง
ฮัชชาฮัชชาฮัชชา
เม้มปากเม้มปาก
เกือบไม่ถึง
มองไม่เห็นอะไรเลยมืดมาก
ไปทางไหนอ่ะ
มันไม่มีของเลยวะเนี่ย
พี่ต้อง
ระวังกับระเบิดนะ
เฮ้ยมีตัวอะไรเชี่ยเฮ้ยตัวใหญ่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยก่อนเลยกันระเบิดถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไอ้เชี่ยมันมาแล้ว
ไอ้เจ๊ทางไหนวะเนี่ย
มันมาแล้ว
ใครมีตีตีเลยตีลงตีมันเลยลงตีเลยลงตีเลย
ตีมันตีมันตีมัน
มันอยู่ไหนแล้วมันมา
ลงตีเลย
ถ้าเราเจอมันแล้วมันจะทำอะไรแหละ
แล้ว
ลงตีลงตีลงตี
ตีโอ หลบแล้วจุกจุกจุกตาย
เหี้ยกัดกูเฉย
เออ
ตาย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  มีตัว
เฮ้ยเหมือนมีอีกตัว
มีตัวมีตัวมีตัว
โอ้ยมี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 
ไหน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 
ฝั่งนี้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 
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้
ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
อันนี้น้อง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 
ทางทางนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมีตัวดึงมันเดินทางนู้น
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เฮ้ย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 
เอ้ยตัวเล่นแบก
ตีตีตี
โอ้ยตีดิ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 
ตีเลยตีตีตัวอะไรอ่ะพี่ฟองตัวปลอมพี่ฟองตัวปลอม
ไอ้พี่ฟอง
พี่ฟองตัวปลอม
ไอ้พี่ฟอง
แล้วตัวจริงเงียบเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เอาข้างหลังมา
แล้วตัวจริง
ข้างหลังมาข้างหลังมา
หลังมาหลังมา
หลังมา
หลังมา
ตี
ไอ้ผมค้างผมค้าง
ตี ตี ตี
ค้าง
ตีตาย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  ไอ้ยังวุ่นวายจังวะ
ใครตายวะล่ะ
ตาย
ใครตาย
ฟองฟองตัวปลอมฟองตัวปลอมตายเนี่ย
ไม่มีคนตายมีคนตาย
โอ้ยมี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 
ใครตายลุงตายลุงตาย
พี่
มันมีคนตาย
ใครฆ่าหนูก็ไม่รู้
เออ
เอาทำไมมีความหิวตายอ่ะ
ฟองตัวปลอมไงมันปลอมตัว
จะปอบ
แล้วมันมันมันกำลัง
มันบีบคอไอ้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 
มี
ผมผมผม
สปอมอีกแล้วสปอม
<laughs> อย่าหลอนไปหมดแล้ว
ไอ้เนี่ยมันบีบคอมันบีบคอ
เสียงด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ไอ้มัน มันมีคนโดนลงหน้าด่างทองไปแล้ว
กูอีกแล้ว
ที่ไหน
หยอ
เอ้า
กูอีกแล้ว
มีคนโดนหน้าด่างทอง
หยอ
กูอีกแล้ว
ล่าไปแล้ว
และ
กูโดนน้าดักทองอีกแล้ว
แล้วไงอ่ะ
แล้วใครมันตีกูวะ
เชี่ยเดี๋ยวสี่นะระวังนะหมดยานนะ
เออกลับไหม
ไปกลับก่อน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 
ทำไมมันวุ่นวายจังวะ
งั้นเตะงั้นเตะ ทางนี้ทางนี้เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
ไอตัวนี้มันชอบลงหน้าดักทองพี่มากเลยอะ
เอาศพใส่กลับด้วย
แต่เราค่อยวาร์ปก็ได้ไป
เหยียบกับระเบิดเรียบร้อย
โอ้ย
ใครมันเหยียบระเบิดวะ
เหยียบระเบิดอ่ะ
เฮ้ย เหยียบเหยียบระเบิดวะ
ไอ้เหี้ย เจเหยียบระเบิด
เจฟอสใช่ไหมโอ้โห
เฮ้ย
ใครเหยียบแล้ววะ
เจฟอสครับเจฟอส
เจเหยียบระเบิด
ไอ้เหี้ยกูถามจริงไม่ได้ยินไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็นทำอะไรอยู่วะตอนนั้นอะถืออะไรบังบังสายตาอยู่มั้ง
เออเอา
กูก็ลุ้นอยู่
เรียบร้อย
กูก็ลุ้น
โดนไล่ออก
กูก็ลุ้นอยู่ มันต้องมีคนเหยียบแน่นอนแหละไอ้ตรงเนี้ย
แล้วแล้วไม่พ้นห้าร้อยบาทจริงๆ ก็ไม่ไปพ้นห้าร้อยบาทจริงๆอะ
โดนไล่ออกเรียบร้อยวันสุดท้ายด้วย
รอบมาตั้งนาน
ว่าเมื่อกี้กะกำลังแบบจะกลับแล้วเออกลับดีกว่าว่ะเดี๋ยวตาย
ระเบิดลูกเดียว
ตุ้ม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหยียบกันระเบิดเหยียบกันระเบิดเหยียบกันระเบิด
กลัวมันบังสายตา
พูดไม่ทันอ่านคำตุ้ม
ลูกเดียวเท่านั้น
มันก็แรงเกินทั้งห้องเลยนะ
พี่มันโดนระเบิดตายหมดเลยเหรอ
ไปหมดเลย
เหยียบถ้าเหยียบอะถ้าไม่ขยับมันก็ไม่แตกนะแต่นี่เหยียบแล้วยิ้วไปเลยอะ ทุกคนมีโอกาสได้มาทำการไปด้วยกัน
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้.